สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เราจะมาส่งขนมให้ลูกค้าของแม่เราเองค่ะ เริ่มแรกก็ไปเดินกันเล
เดินไปค่ะเดินไปโอเค
ย เดินไป
ไปเดินไปดีๆ
โอ้ยแดดร้อน
เดินไปๆลูก
โอ้ยก็ได้เดี๋ยวซื้อขนมอย่างอื่นมาให้ก็ได้
ระวังกระแทกค่ะ ดูดีๆ มาส่งขนมค่ะเด็กนะ
มาส่งขนมค่ะ มาส่งขนมค่ะ มาส่งว่าเสร็จแล้วค่ะ สถานีต่อไป
สถานีต่อไป
ไปส่งศิริราชกันค่ะ
ค่ะ
ไป แล้วเราก็จะไปกิน
กินอะไร
อะไรอ่ะ จำชื่อไม่ออกอ่ะ
กินของอร่อย
กินของอร่อยกันแต่ว่าจำชื่อไม่ได้นะ
โอเคไป โอเคปะ ขนมมาไว้ค่ะมาส่งลูกค้า เก็บขนมเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เรามาตอบว่าที่มีจริงเหรอแล้วมีจริงเคยลงมาโลกมนุษย์ไหมนี่ผมจะเล่าให้ฟังพระอินทร์ได้ลงมาในโลกมนุษย์เราทั้งหมด7 ครั้งที่ประเทศอินเดีย4 ครั้งประเทศไทย3 ครั้งและมีหลักฐานเป็นพยานในการยืนยันที่พระองค์ทรงเสด็จนะ แล้วก็พระพรหมที่เสด็จลงมาที่คือท้าวสหัมบดีพรหมเวลาพระเทศน์กล่าวว่าพรหมาจารงาธิปติสหัมบดีก็ได้กล่าวคำนี้พระเทศนะ เพราะอะไรครับเพราะพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและพระองค์เราจะแสดงธรรมะสอนในธรรมดีไหมเพราะธรรมะที่มันเป็นที่ละเอียดอ่อนเดือดร้อนถึงเท้าสหัมบดีพรหมเลยลงมาอาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงธรรมะโปรดพุทธบริษัท
เอาอะไรลูก เอาอะไร เอาเหรอ
เรียกว่าดอกบัวสีเราเนี่ยเราจะเอาแต่บอกแม่เอาวันไหนจะโอ้โหเอา
เอาไหน
เราเนาะ
เท่าไหร่คะ
ไม่เท้าไม่ดีกับลูกหลาน
เท่าไหร่นะ 89รวมน้ำ
ได้
ถ้าแบบนี้59รวมน้ำค่ะ
คนทำที่ตอนลูกเราไม่สบายจะอุ้มนะเอาไปห้องน้ำพยายามอุ้มตัวลูกจะเจ็บบอกสบายแล้วโอ้
ไปเดี๋ยวเดินดูก่อน เอาไหมนี่ไง ได้แล้ว
เราอย่างได้หวังจะได้อานิสงส์
เดินเข้าไปข้างในก่อนดูว่ามีก่อนแล้วก็เวลาซื้อค่อยเดินย้อนเข้าไปข้างนอกจะกลับเข้าไปโอ้ไปเจอทางไหนโอ้เจอดีกว่า
ใช่ใช่ ขมิ้น
โอ้ชาหมูเป็นตัวเลย
ขมิ้นขมิ้น
หมูเป็นตัวเลย
แค่ดูหมู เห็นเปล่า
ชาหมูเป็นตัวเลย
เอาไหม เต้าซอนี่อร่อยนะ เอากาแฟนะคะ
จ้าลูกจ้าจ้าเกือบไปแล้วใส่ชาแล้ว
แล้วชาที่เป็น
ชาใต้เลย
ชาใต้เป็นขวดขวดมีไหมคะขวดขวดเท่าไหร่คะ
นั่นไงลูกนั่นไงนั่นไงขวดละ35ลูกใส่ได้แก้วนี้เต็มๆอย่างนี้ทั้งเหล่านี้ได้แก้วนี้เลย
อ๋อโอเคงั้นเอาขวดหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวไปเติมดูลูก
จ้ะ
ไปเติม
พี่เจนรับค่ะ แล้วชา
ส่งมาเลยส่งมาได้เลยเดี๋ยวใส่ถุงให้ลูกนี่เลือกเลยเนี่ยนี่น่าจะใช่หมดเลย
ค่ะ
สีนั้นแหละคือชาใต้เลยสีส้ม มันจะทำใหม่ๆไม่ใช่แค่เมื่อกี้เอง
งานใต้ก็ต้องกินชาใต้เนาะ
ใช่ใช่ครับมาหันปากใต้ก็ต้องกินข้องใต้ลูก
<laughs>
ในระว่างที่ร้ายผ้ามือนะ <laughs> กินชาใต้จะรู้ว่ามันจะมีเอกลักษณ์ในตัวของมัน
ชิมดิคะ
40
ชิมดิชิมที่อร่อยไหม
40 75นะลูกนะ
จ้า
75 บาท กินในเนี้ยแบบนี้3 ขวด100ลูก คุ้มค่า เดี๋ยวนะที่ต้องกินแบงค์20ลูกดูดิเนี่ย
อะไรนะ
มันเป็นขนมผี
ทำไมถึงว่าเป็นขนมผี ลาไข่ยังไงคะ
เอาแบบนี้ค่ะ หลักรอบนี้ตุ้งละอาทิตย์อันนี้120ถึงกิโลอันนั้นตุ้งอาทิตย์
กรอบๆจะอร่อยกว่าใช่ไหม
แล้วแต่จอบ
<laughs> เอากรอบแล้วก็อะไรอย่างนี้มันต่างกันยังไงอะคะ
ไม่มันนี่ก็ลูกเดียวกันแต่ว่าคืออันนี้มันจะแน่นกว่า อันนี้มันจะแน่นกว่าอันนี้ก็กรอบแต่อันนี้มันกรอบเหมือนกันแต่มันแน่นกว่า
อ๋อ อ๋อแล้วนี่เท่าไหร่เอ่ย และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ขายไง
เหรอ อ่าอันนี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับงานของศาสตร์เดือนทิพย์
ขอเล่นข้างนอกก่อน
ก็
เอาต่อคิวค่ะ
เดินทางเข้ามาวัน ที่สองก็คือวันที่
กับปุ๊กนี่นี่นี่
22 กันยายนนะครับ
เห็นเขาถือนี่อันนี้
แต่คืนเราพักดู
นี่
89
ว่า
หืม
ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน
89
เหรอ
ชาวชลบุรีนำมาก็ยังไป
จ้ะ
อันไหน
ร้อยเราคนมานะครับ
นะ อ่ะหลบหลบเขาสิหลบ
ไม่ใช่ว่าตอนนี้
เอานี้นะคะ อันนี้เท่าไหร่คะ
นะครับที่ครับ
59แล้วหลอดไฟนี่ล่ะคะ
ภาพยนตร์จากช่องตัวนะครับ
89เท่ากันมีอันนี้ค่ะ59อันนี้
ในเรื่องของ
เอาหลอดไฟ
การเปิดงาน
ฮะ
เอาหลอดไฟ
หลอดไฟก็89
สู่กล้า
เอาอะไร อ่ะพ่อเลือกให้ลูก
นะครับอยู่ใน
เอาน้ำไหน
เอาน้ำอะไรคะ
สมาคมชาวปากใต้กระทรวงไทยที่ทำนั้นก็คือหลวงทวดวัดละอาย
เอาน้ำสีฟ้า ล้างหรือยังอะคะ
นาย วาจาทิ นะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ เวลาก็ บ่ายคลอยไปแล้วนะครับ
ทำยังไงก่อน
ก็เชิญพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอย
ทำไมอะคะ
ในงานสร้างเดือนพฤศจิกายนปี 2567
มันเป็น ผ้าของผี
ของสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์
ว่าไปเรื่อย
นะคะพยายาม
ปีนี้นะครับ ก็ได้รับความมาที ฟ้า แล้วก็ นี่คนเรเตอร์เรียนภาพ
เอามา ชื่นใจไหมคะ
สมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์
แต่เรียบร้อย
ในเวลาที่ประธานกิตติมศักดิ์
เอาอะไรคะ
โทรมาไง
เป็นตอน
จ้ะ
บางประเทศของเรา
เอากะละแม
ยังไม่
เอาห่อใหญ่ห่อใหญ่ขายไงคะ
เราไม่ได้รู้ไม่ได้ปลาไม่
เอาจะเอาห่อเล็กเหรอ
เอาห่อเล็กด้วย
เอาไปทำไมห่อเล็กหนูจะกินห่อเล็ก โอเค อ่ะหนูเลือกของหนู
ประมาณนี้ยังไม่รู้เนี่ย เนื้อ
ให้เลือก
เอาสองอันพอ
ไป จากหัวบ้านนั้นนะครับคือ
ไหนได้อะไรมาคะ กะละแม
และ
กับน้ำชื่นใจไป
ทำไมกะละแมที่นี่เยอะจัง
อืมนั่นน่ะสิ นี่มังคุดคัด
ของกินเยอะมากมายเลยนะคะ ของใต้น่าทานมากๆเลยค่ะ งานจะจัดตั้งแต่วันที่ 21 กันยาจนถึง 2 ตุลานะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะกินอาหารใต้ เชิญไปเที่ยวได้เลยค่ะ งานจัดที่สมาคมปักใต้นะคะ เส้นกาญจนาค่ะ
ดีๆลูก อร่อยไหมคะ
อร่อย
ชอบเลยเหรอคะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย